กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ กราบคารวะคุณครูทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ผมชื่อนายนนทพัทธ์ ศุกรเวชศิริครับ อายุ สิบแปด ปีครับ วันนี้ส่งการบ้านครับ เรื่อง การทำ นากสิกรรมไร้สารพิษครับ ก็ วันนี้ผมก็มาส่งเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษครับทำนา นา ทำแบบไร้สารพิษครับไม่ใส่สารเคมีครับไม่ฉีดยาฆ่าแมลงครับ เราก็จะใส่ เอ่อปุ๋ยใบ ใบยูคาครับ ที่ว่าเราตัดต้นยูคาเราก็ จะ ตัดเอาไม้มันออก เอาไม้มันมาไว้ ทำเป็นฟืนนะครับ เราก็จะใช้เราก็จะสลัดใบมันออกเอามา กวาดให้มันทั่วนาครับ เป็นปุ๋ยครับ แล้วทีนี้เราก็หว่านข้าวครับ เราก็ไถนาแล้วก็ หว่านข้าวต่อครับ หว่านข้าวแล้วก็ หว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยก็เราก็จะใช้ปุ๋ยอโศกครับ ปุ๋ยของศีรษะอโศกครับไปซื้อมา ปุ๋ย ปุ๋ย งอกงามครับ สีเขียวครับ ก็ หว่านเองครับ แล้วก็ ไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยของสูตรสิบห้าหรือว่าปุ๋ยยูเรีย อะไรเลยครับ เราใช้ปุ๋ยอโศกตางอกงามอย่างเดียวเลยครับ ก็เป็นไร้สารพิษจริงๆครับ แล้วทีนี้ก็ เราก็เวลาเรา หว่านเราก็จะหว่าน แบบ ผมเห็นในข้างถุงปุ๋ยครับเขาบอกว่า เออหกกระสอบต่อหนึ่งไร่ครับ แต่ว่าผมก็ใช้กระสอบหนึ่งก็ หนึ่งไร่ก็ไม่ถึงหนึ่งกระสอบครับ ผมก็ใช้แบบประหยัดนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ครับ เราก็ เราเราหว่านเสร็จเราค่อยเพิ่งมาอ่านนะครับ ว่าเอ้า มันหกกระสอบต่อหนึ่งไร่นี่หว่าเออมันจะได้ไหมวะ ทีนี้ผมก็ลองดูครับว่ามันเออมันก็อาจจะได้ก็ก็ได้นะ ผมก็หว่านไปครับ แล้วทีนี้เราก็ดำนาครับ ดำนาก็ใช้ ใช้เราเรานี่แหละครับดำเราไม่ได้จ้างใครครับ แล้วก็ ดำนาแล้วก็หว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับ ปุ๋ยตางอกงามเหมือนเดิมครับ แล้วก็ อ่า ปุ๋ยตรงนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยงอกงามครับ แต่อีกที่หนึ่งที่เอาไว้ขายเราก็อาจจะมีผสมยูเรียบ้างครับ ของที่ว่า ปุ๋ยที่ เราก็ อาจจะอยากให้มันสวยงามนิดหนึ่งครับเอาไว้ขาย แต่ว่าตรงนี้เราเอาไว้กินเองครับ เราเอาปุ๋ยงอกงามอย่างเดียวครับ ปุ๋ยจากอโศกครับ ทีนี้เราก็ หว่านเสร็จแล้วก็ มา มีมีปลูกต้น กระเจี๊ยบไว้ในนาด้วยครับ ก็ปลูกไว้ ปลูกต้นไม้ต้นปลูกต้นผักปลูกอะไรไว้ใน ริมคันนาครับ เอาไว้เก็บกินครับ คันนาตัวเองครับ ไม่ใช่คันนาคนอื่นครับ เอ๊ะแล้วทีนี้เราก็มาดูผลงานตัวเองครับ เออครับ มาดูผลงานตัวเองครับว่า เออมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สวยเมื่อเทียบกับของเขา แล้วก็เออมันก็โอเคเลยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะด้อยกว่าของเขาครับ แล้วทีนี้เราก็มาตัดหญ้าครับ มาตัดเกี่ยวหญ้าออกจากนาครับ เราไม่ได้ใช้การฉีดยาฆ่าแมลงครับ แล้วก็ต้องมาตัดหญ้าเอาเองครับ ทีนี้เราก็จะมา อันนี้รูปตอนเช้าครับ ผมไปทำไปเกี่ยวหญ้าครับ แล้วทีนี้ก็มาเก็บผักบุ้งครับ ให้แม่ไปทำอาหารกิน ผมก็เกี่ยวหญ้าต่อครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วผมก็กลับมากินข้าวแล้วก็มาส่งการบ้านเองครับ นี่ครับ รูปตอนเช้าครับ ที่ว่าผมไปเก็บไปเกี่ยวหญ้าครับ แล้วทีนี้ก็แวะลงมาเก็บผักบุ้งครับ นี่ครับ รูปกระเจี๊ยบที่ว่าผมปลูกไว้ครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับ ปลูกไว้ข้างคันแทนาครับ เอาไว้กินครับ กระเจี๊ยบเป็นกระเจี๊ยบพันยาวครับ เป็นมันจะยาวๆยาวได้ประมาณเกือบหนึ่งฟุตนะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันพันธุ์อะไรครับ ผมไปก็แม่แม่ผมไปเก็บมาจากไปขอมาจากอบตครับ เพราะว่ามันเห็นมันสวย นี่ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สาธุครับ ครับ
โอ้ผลผลิตอ่าที่นาวันปีนี้ข้าวงามนะคะ
ครับไร้สารพิษครับ
ข้าวข้าวน่าจะงามกว่าปีก่อนๆอ๋อโอ้เนี่ยกระเจี๊ยบ
ครับ
แบบขาวแล้วก็ยาวด้วยนะคะ
เขียวครับ มันสะท้อนแสงหรือเปล่าครับ มันน่าจะเป็นสีเขียว
แล้ว มองไม่ได้เขียวเข้มเหมือนที่เห็นทั่วไปอ่ะ
ครับ เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เราใช้เศษอาหารครับ ที่ว่าที่บ้านเราก็กลัวไก่มาเขี่ยครับ เราก็จะเอาไปทิ้งอยู่นาทุกวันครับ เอาไปทิ้งใส่นาตรงนี้บ้างครับ แล้วก็เอาไปใส่กระเจี๊ยบบ้างครับ มันก็เลยสวยครับ
มันเป็นนาแปลงใหญ่เนาะนนท์เนาะ
ครับ
นาแปลงใหญ่แล้วก็ดำในบางส่วนใช่ไหมลูกหวานด้วยใช่ไหมหรือดำหมดเลย
ครับ ก็หวานครับ แต่ก็ดำนิดๆหน่อยๆครับ
ดำดำซ่อมใช่ไหมดำซ่อมบางส่วน
ครับ ครับ
อืม เพราะว่าอ่าดูตอนที่เป็นพื้นดินเปล่าๆนะที่ยังไม่ได้มีข้าวนะคะมันอ่ะมันมีเหมือนกับมันไม่ค่อยมีน้ำด้วยเนาะแต่พอมาเป็นอ่ามาเป็นต้นข้าวขึ้นมาแล้วช่วงนี้ฝนดีด้วยใช่ไหมคะมันก็มีน้ำเนาะน้ำเพิ่มขึ้นอ่าปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาที่อ่าสุนันท์เคยเล่าให้ฟังนะคะมีพื้นนาเยอะนะเนี่ยแบบ
ครับ
ตอนนี้เกษตรกรมือใหม่ของเรานี่ได้มีที่สถานที่ฝึกงานเยอะเลยนะ
ครับ
<laughs> นนท์
ครับ
แล้วก็ไปไปทำเองด้วยนะคะ แม่ลูกทำเองด้วย
ครับ
เป็นเป็นโอกาสดีนะที่เราได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ได้ฝึกปฏิบัติปีก่อนๆที่ยังไม่ได้อ่ายังเป็นเด็กกว่านี้อยู่เนี่ยนนท์ได้ช่วยแม่ทำนาไหมคะ
ก็ช่วยครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่าเราก็เรียนครับ
อืมตอนนี้ได้มีโอกาสทำทำเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราต้องไปถามวิชาการทำนากับน้องนนท์เลยนะว่านนท์จะได้ได้เรียนรู้อ่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเราก็จะเจอปัญหาแล้วก็ได้ได้แก้ปัญหานะคะ แต่ส่วนที่เห็นก็คือตอนนี้ใช้หญ้าใช้หญ้าด้วย เป็นไงเครื่องตัดหญ้าเอาไปตัดเริ่มลองตัดหรือยังคะ
ก็ลองดูบ้างแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดในนาข้าวครับ
อืมค่ะ นี่พี่น้องเรานะคะ เนี่ยอ่ามาส่งการบ้านแล้วก็นาแปลงใหญ่นะคะ นาเยอะด้วยนะคะ นาเยอะด้วย เป็นอ่าเป็นกสิกรถือว่ากสิกรมือใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยมาเป็นเต็มตัวแล้วมาช่วยแม่นะคะ ยินดีกับการบ้านนี้ของน้องนนท์นะคะ
ครับ
ได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยค่ะ เชิญป้าโสภาค่ะ
<chuckles> ค่ะก็อุ้ยเห็นแล้วชื่นใจมากเลยเออน้องนนท์ไถกี่รอบอะลูกเห็นตอนแรกมันมีหญ้าขึ้นเยอะเลย
ไถ ไถสองสองรอบครับ
อ๋อไถสองรอบค่ะก็ก็เห็นตอนแรกมันมีหญ้าขึ้นเยอะแล้วไถสองรอบแล้วหญ้านั้นมันมันไปหมดแล้วตอนนี้หญ้ามันขึ้นเยอะไหมครับ
ครับ ก็ อืมเอียงก็ไถก็กบไว้ครับ แล้วทีนี้ ฝนมันตกน้ำมันท่วมครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นครับ
อ๋อพอน้ำท่วมหญ้ามันตายใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจตอนนี้ของของป้าก็กำลังลุ้นค่ะอุ้ยเมื่อสองวันก่อนมันขึ้นมาแล้วดีใจมากเลยคือหวานพร้อมกับถั่วเขียวตอนแรกถั่วเขียวมันขึ้นมาก่อนถั่วเขียวขึ้นแบบชื่นใจแล้วก็ตอนแรกทำใจว่านกกินหมดแล้วแหละข้าวพอเนี่ยไปดูสามวันนี้ข้าวมันเหลือจากนกมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันก็รอฝนเนี่ยฝนกำลังลงก็มีความรู้สึกว่า นกเขาคงคงเหลือไว้ให้เราพอพอใช้ได้อยู่แหละก็ก็รอลุ้นอยู่ค่ะเดี๋ยวอีกสักสิบห้าวันจะไปขึ้นขึ้นอะไรนะขึ้นที่มีเกษตรกรนะคะขึ้นสมุดเป็นเกษตรกรนะคะ
ขึ้นทะเบียนนะขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนค่ะขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรค่ะ
<laughs>
<chuckles> กำลัง
มันเป็นน่าตื่นเต้นนะพี่โสภา
กำลัง กำลัง กำลังกำลังตื่นเต้นค่ะรอลุ้นมากเลยค่ะเอ้ยพอเห็นของน้องนนท์โอ้โหทำไมสวยมากขนาดนั้นเลยอุ้ยเป็นเป็นข้าวอะไรคะลูกเป็น
<laughs>
ข้าวร้อยห้าครับหอมมะลิครับ
ข้าวมะลิค่ะมะลิเข้าเข้า
อ๋อกี่เดือนนะคะ
สามเดือนครับ
อ๋อสามเดือน ค่ะ
เพราะเพราะก่อนหน้านั้นน่ะดูแปลงนาแล้วเหมือนจะมีแต่หญ้าแบบที่พี่สมภาพูดนั่นแหละค่ะ อ่านาของนนท์นะเคยเห็นอยู่เพราะว่าในห้องของอ่าอปริหาอีสานนะคะ ก็จะมีภาพของอ่าพื้นที่อยู่ที่ อ่าสุนันท์ได้ได้แชร์มา แต่ พอถึงฤดูทำนาจริงๆแล้วพอไถแล้วพอมีน้ำมานะคะ ที่นนท์บอกว่าพอมีน้ำมามันที่ไถไปมันก็ขัง ก็ขังทำให้หญ้าหญ้าตายไปเป็นปุ๋ยได้ด้วย แล้วก็ยังเขาก็ยังไม่โตด้วยถ้าน้ำมันไม่ลดลง อ่าหญ้าก็จะขึ้นไม่ได้ละ ตรงนั้นก็เลยข้าวเห็นข้าวนี่งอกงามดีมากเลยนะคะ สงสัยเพราะหญ้าที่เยอะๆนั่นแหละอีกส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าหญ้าเป็นปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีไงคะ
ใช่ ใช่ใช่
ที่อยู่แปลงนานี่ได้เยอะเลย ค่ะ
ค่ะของของพี่ตอนนี้ชาวบ้านกำลังงงอยู่ว่า ทำไมไปปลูกทำไมหว่านถั่วเขียวทำไมหว่านข้าวก็กำลังงงอยู่บอกเดี๋ยวปล่อยให้งงไปก่อน
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ค่ะนนท์เอาความคืบหน้ามาส่งใหม่นะลูกเรื่องของข้าวเนาะเดี๋ยวต่อไปป้าโสก็จะเอาข้าวป้าโสมาส่งให้เห็นบ้างนะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราเอานามาอวดกันนะอ่าเพราะว่าเนี่ยพากันเป็นเกษตรกรกันนะคะ ค่ะ ค่ะยินดียินดีด้วยค่ะ ปีนี้ถือว่านาดีนะคะ ของที่พื้นที่ที่สุรินทร์บุรีรัมย์ละแวกอีสานใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อ่า อ่า ทำข้าวหอมมะลิได้ดีค่ะ ที่เป็นอ่าอีสานที่มีคำว่าทุ่งกุลาร้องไห้เคยได้ยินนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเป็นผืนดินที่ปลูก
ตรงนี้เองเหรอคะ
สวยสวยงามนะ
ข้าว
ทุ่งกุลา
คือมันโซนโซนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะอยู่หลายจังหวัดอยู่พื้นที่กว้าง พื้นที่กว้างอยู่จะทำการอ่าทำปลูกข้าวหอมมะลิ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละค่ะ เป็นมะลิที่ข้าวหอม บางบางจังหวัดก็จะมีเรื่องของการส่งออก ส่งออกต่างประเทศด้วย เพราะเป็นข้าวคุณภาพดีนะคะ เป็นข้าวเจ้า ค่ะ อ่า ต่อไปเป็นอ่าอนุโมทนาน้องนนท์นะคะ
เออ
มาต่อแม่นันค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ